สวัสดีครับเช้าวันที่2ที่ลำปางครับ วันนี้
กินกาแฟก่อน
กินกาแฟก่อนครับแล้วก็มี ข้าวเหนียวปิ้ง เดี๋ยว กินกาแฟก่อนเดี๋ยวค่อยไปนั่ง รถม้ากันครับ บรรยากาศก็เงียบๆ เป็นไงครับ บรรยากาศเป็นไง
เย็นเย็น
นี่กาแ
ไม่เย็น
ฟนครลำปาง ตอนนี้เรามานั่งรถม้าที่ลำปางนะครับ เป็นไงบ้าง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบเมืองลำปางกันครับ ตอนนี้พวกเรานั่งรอบใหญ่นะครับราคา400 บาทนะครับ รอบเมืองลำปาง โอเคแล้ว แต่พี่โชเฟอร์จะพาไปถ่ายรูปนะครับ
อันนี้มันรถแดงมาก อันนี้มันเป็นวันเวย์เนาะ
เมื่อวานนี้ผมมาหลงเลยกว่าจะเข้าโรงแรมได้มันวนอ้อมอยู่ครับ
มันมีสี่เส้นทางพี่แต่มันเป็นวันเวย์ครับ
เปิด GPS ก็ไม่รู้ไง
ครับ
GPS ก็ให้เลี้ยว ที่ไหนได้มันเลี้ยวไม่ได้อย่างนี้
นี่เป็นตลาดหลักเมืองพี่เป็นตลาดตอนเช้าครับมีทุกวันครับผม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับพวกราคา ผักสดอะไรครับ
เมื่อคืนนี้ก็เห็นอยู่นะมันเปิดตั้งแต่กลางคืนไหมครับ
5 โมงเย็นถึงเช้าถึงแจ้งเนี่ยแหละครับโตรุ่งเลยครับผม
โอ้
ตอนกลางคืนยิ่งเยอะครับพวกแม่ค้าครับ
โอ้
ของลำปางถูกนะครับ
อันนี้ ช่วงนี้คนนักท่องเที่ยวเยอะไหมครับเนี่ย
ก็ส่วนมากก็มีเสาร์อาทิตย์ครับพี่มี
อ๋อครับ
ครับเขาจะมาเที่ยวกันนะครับ ถ้าวันธรรมดาก็เงียบหน่อยครับ
อ๋อครับ อืม
ด้านขวามือนี่เป็นศาลหลักเมืองครับผม
หลักเมืองลำปาง
ครับ
จอดไหมครับที่ตรงนี้
ที่จะไหว้ไหมครับ
เปิดไหมครับ
ตรงนี้ยังครับนี่เป็นหลวงพ่อดำครับผม
ไม่ต้องจอดก็ได้ครับผ่านไปเลยครับ
เฮ้ย ตึกเหลืองนี่เป็นมิวเซียมลำปางพี่แบบพิพิธภัณฑ์ครับผมเขามีของโบราณอะไรครับ ครับเขาจะมาเก็บไว้ตรงนี้เขาเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับ
เปิดแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
เขาเปิด8 โมงครับใช่ครับ5 โมงเย็นครับ ปิดวันจันทร์วันเดียวครับ เป็นแม่น้ำวังที่มาจากเขื่อนกิ่วลมครับเนี่ยเป็นสะพานรัชดาพี่สะพานแรกของลำปางครับผม
แม่น้ำวัง อ๋อ สะพานรัศดา
สะพานนั่นได้100 กว่าปีครับสร้างปี2460ครับ
อืมครับผม โอ้ อลังการเลยเนี่ยลานไม้
ไม่หมดครับพี่
สวย
เลยครับ <laughs> ตามสบายเลยครับ
ครับผม
เชิญข้างในเลยครับ ถ่ายรูปได้ครับ
อ๋อน้องม้า
ครับนี่ชื่อถุงเงินครับผม
น้องม้าถุงเงิน
ตัวผู้ครับอายุได้7 ปีครับ
วัดยังนะ
วัด ชื่ออะไร
ตอนนี้เรามาถึงวัดแรกแล้วนะครับ วัดประตูป่อง มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวผม ไปอ่านป้ายอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแรกแล้วครับวัดประตูป่องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อุโบสถ ข้างหลังนี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปตรงนี้ให้ดูนะครับแบบ สวยมากเลยครับแบบ แปลกตา
ไปค่ะ ไปต่อ ต่อที่ไหนต่อ
ยังไม่รู้
ไปบ้านหลุยครับคนทำไม้คนแรกของลำปางครับผม
บ้านหลุยคน
บ้านหลุย
ครับ
ต่อกันที่บ้านหลุยกันครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านหลุยนะครับ คนทำไม้คนแรกของลำปาง ขึ้นมาดูข้างบนกันครับ ก็เป็น พิพิธภัณฑ์นี่แหละครับ เป็นบ้านไม้เก่า ขึ้นมาข้างบนในห้องก็ จะประมาณนี้นะครับ มีสองห้องคาดว่าจะเป็นห้องนอน อายุ107 ปี ครับ มาดูอีกฝั่งครับก็จะเป็น ห้องคล้ายๆห้องทำงานครับห้องนี้ อันนี้น่าจะเป็น ระเบียงเป็นห้องครัวมั้งครับ มีบันไดลงข้างหลัง จุดต่อไปไปไหนครับ
เราจะไปวัดพระแก้วครับผม
ต่อไปวัดพระแก้ว
วัดพระแก้วดอนเต้า
มาถึงแล้วนะครับ วัดพระแก้ว
วัดพระแก้วดอน
วัดพระแก้วดอนเต้า
นอนข้างใน
เดี๋ยวเราเดินไปดู ไหว้ข้างในครับ
ให้ไหว้ตรงเนี้ยแล้วก็ไปจุดธูป
ถ้าเสาร์อาทิตย์มีกาดกองต้าครับ กาดเวียงเหนือครับ
เวียงเหนือ
ครับ
เริญวัฒนธรรม
ครับ ถ้าวันศุกร์ยิ่งเยอะครับนี่เสาร์อาทิตย์เริ่มจะมาขายกันแล้ว
วัดเชียงรายนะครับคุณผู้ชม แต่อยู่ที่ลำปาง
ชื่อวัดเชียงราย
ข้างหน้าก็เป็นหอนาฬิกา
ครับ
นี่ค่ะหอนาฬิกา ค่ะเราก็อยู่ที่ลำปางก็2 วันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปพะเยาค่ะ
ระหว่างทางพะเยาเราจะไปแวะ หล่มภูเขียวนะครับ ถ้าทันนะครับ ถ้าทันจะแวะหล่มภูเขียวก่อน แล้วก็จะไปกวานพะเยา แล้วก็จะไปนอนที่ ภูลังกา ไปรับชมกันเลยครับ
ไปค่ะ
ทุกคน คือตอนนี้ฝนตกหนักมาก เราก็เลยไม่ได้เข้าไปที่หล่มภูเขียวนะครับ แล้วก็คลิปลำปางนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แต่ก่อนจากกันอย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย